สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้า มีชื่อเรื่องว่า The King of Affection ราชันผู้งดงาม เรื่องราวก็มาจวดกันต่อเลยจ้าพี่น้องตอนนี้จ้าอื่นเองก็ไปหาหมวกมาให้องค์ชายพอแต่มาฮอดก็เห็นผู้ชายอยู่กับสองคนเอ๊ะทำท่าสนิทสนมกันคักแม่นไผวะพอแต่จ้าอื่นย่างเข้าไปก็ไปพ้อพอดีอ้าวจีอุน บ้านที่นี่เว้ากันบ่พอข่าวองคลักษ์กับขันทีก็มาฮอดพอดีค่ะ จีอุนเองกับฝ่าวแยกตัวออกมาค่ะย่านถึกจับได้ว่าเอาหนังสืออาจารย์ที่ให้เขียนให้นะมาคัดลอกให้แทนพี่น้องเราก็เลยฝ่าวแลนออกมาพอมาฮอดวังองค์ชายเองก็เอาแหวนมาให้ค่ะบอกว่าอันจาอื่นจะเอาไปไว้ให้ผู้หญิงที่เจ้าฮักโลดสำหรับข่อยมันบ่จำเป็นดอกว่าซั่นจาอื่นก็คือพอตอนสมัยน้อยๆค่ะพี่น้องตอนสมัยเจ้าของเป็นบ่าวแล่นไปหาแมวค่ะพี่น้องพอแต่มาฮอดก็มาฮอดห้ององค์ชายพอดี ในตอนนั้นเองพ่อใหญ่สร้างฮ้อนเองแล้วก็ด่าองค์ชายเรื่องขี่ม้าว่าเอ้าคือบ่เก่งคือเก่าว่าซั่นพอแต่หลังจากนั้นแล้วย่างหนีไปพระชายาเองก็บอกว่าเดี๋ยวสิลักให้คนมาซอยหัดขี่ม้าให้ดีหลังจากนั้นก็พากันเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะจาอื่นผู้เห็นเบิดค่ะก็ฮู้ว่าเราเป็นผู้หญิงตั้งแต่แรกเลยค่ะพี่น้อง มื้อต่อมาจาอุ่นเองก็มาสอนองค์ชายละก็เลี้ยวเบิงซ่อมเบิงองค์ชายอยู่ป้านหน้าตาเราคือจบผู้งามแท้เราเป็นผู้หญิงหรือว่าจังใดวะซึ่งองค์ชายเองก็กวนประสาททันทีค่ะ มาตรวจสอบห้องหนังสือค่ะพี่น้องค่ะพร้อมตรวจสอบทุกซอกทุกมุมค่ะพอแต่เปิดออกมาก็หนังสือกองเต็มมุนอุยปุยเราก็เริ่มตรวจสอบห้องยาพี่น้องพอมาฮอดห้องยาดึงออกมาปุ๊บโอ้ยยาก็แตกแล้วนี่นะนาดโอ้จะเมียนโนมุนตะมีตะมีไปเบิดค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งตัวองค์ชายก็บอกว่าคำสอนอาจารย์มือนี้ละเฮ็ดให้องค์ชายนี่อยากเข้าใกล้ผู้อื่นว่าซั่นเพราะว่าหยังติราชทายาทส่วนหลายน่ะสิโดดเดี่ยวเด้เพราะหยังติเพราะว่าบ่มีไผเข้ามาใกล้ๆล่ะถ้าสมมุติมีคนเข้ามาใกล้ๆมันก็สิเฮ็ดให้องค์ชายบ่โดดเดี่ยวเด้ ระหว่างนั้นที่นั่งคิดอยู่นั่นพี่น้องมันก็มีนางในผู้หนึ่งจ้ะเป็นลมหน้าตำหนักพอดีองค์ชายเองก็เลยให้คนไปส่งพร้อมกับหาหมอค่ะไปเบิ่งไปแยงเล่าเออตะกี้เราบ่เคยเป็นเด้พอแต่เรามีจีอุ่นอยู่ข้างๆเราก็เปลี่ยนไปพี่น้องในส่วนของฟังอาซาอุ่นเองก็คิดว่าเอ๊ะองค์ชายนี่เราเป็นบ่าวแล้วเป็นหยังคือบ่มีผู้สาวมาตุ่มมาหุ่มอ้อมล้อมเราวะมันแปลกๆเด้หรือว่าเรามักผู้ชายนำกัน แม่นบ่หรือว่าเราสิเป็นผู้หญิงวะคิดไปคิดมาเราก็เอาผงกระตุ้นอารมณ์พร้อมเอาผู้หญิงไปยัดไว้พี่น้องในห้องอาบน้ำนั่นล่ะเพื่อทดสอบความเป็นชายซั่นเด้พระพันปีเองหูแล้วก็บอกว่าโอ้ยมึงเฮ็ดจังซี่ดึกหนังสือใส่หัวพร้อมบอกว่าไปขอโทษองค์ชายเดี๋ยวนี้เด้อ เราก็ฟ้าวแล่นมาขอโทษองค์ชายค่ะ เราก็บอกว่าเจ้าอย่าถือโทษโกรธข่อยเลยหรือว่าเจ้าสิคิดสิแก้แค้นข่อยตอนข่อยยิงธนูใส่เจ้านั่นในตอนล่าสัตว์นั่นแหม เสนาบดีสั่งฮ้อนเขามาพอดีพี่น้องก็ตบหัวกระบาดเลยอื้อเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่มึงสิฆ่ารัชทายาทติว่าซั่นเว้าแล้วก็หนีไปเด้อมึงอย่ามาใกล้ว่าพอแต่ท่านอาย่างออกมาพี่น้องเอ้ยก็มาพ้อกับจ่าอื่นพอดีจ่าอื่นเองก็ถือดาบฟันสายหมวกทันทีก็บอกว่าห้ามมากวนตีนองค์ชายอีกเด้อว่าซั่นบ่ซั่นนี่กูสิฟันคอมึงเด้ ในมื้อต่อมาองค์ชายเองก็ตื่นแต่เช้าพี่น้องว่าสิไปเรียนนั่นล่ะก็ส่งเมื่อยเมื่อยคันที่ห้องก็เลยบอกว่าอันเจ้าเซามีแฮงสักก่อนซะเดี๋ยวข้อยสิไปบอกอาจารย์ให้เลื่อนวันเวลาเรียนออกไปว่าซั่นบัดเราก็แล่นไปบอกอาจารย์ค่ะในตอนนั้นเองค่ะพี่น้องค่ะจีอื่นเองก็มาหาคือกันว่ามื้อนี้สิมาเรียนเนาะซึ่งก็สวนกันกับคันที่นั่นล่ะพี่น้องพอแต่มาฮอดก็เห็นองค์ชายนอนหลับหมูบอยู่โต๊ะค่ะแล้วก็ซองวอบซองแวบอยู่ป๊าดหน้าละมุนคักเราก็เลยเอามือไปแตะหน้าผากเบิ่งเราบ่มีแฮงหรือเปล่าวะในตอนนั้นเององค์ชายตื่นขึ้นมาค่ะพี่น้องก็ทำการบีบคอจีอื่นทันทีมันที่นี่จีอื่นก็ฮ้องเว้าว่าข่อยเองข่อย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 อาจารย์เจ้านั่นแม่ว่าซั่นก็เฮ็ดให้องค์ชายตกใจค่ะกระโดดโด่งบัดนึงไปติดกับตู้หนังสือซึ่งมีแจกันอยู่เทิงๆค่ะพี่น้องแจกันเองก็สิแตกได้ที่นี่ตกลงมาสิใส่หัวแน่นอนโตจีอุ่นเองก็ฟ้าวกอดองค์ชายออกมาค่ะพี่น้องคะย่านถือโถแตกค่ะหลังจากนั้นองค์ชายเองเราก็เลยตัดสินใจไปเรียนซะบ่นอนแล้วแล้วเราก็ลืมหนังสืออยู่ในห้องแล้วค่ะพี่น้องเราก็เลยบอกให้จีอุ่นเนี่ยไปเอาให้แน่ค่ะบ้านจีอุ่นมาฮอดห้องหนังสือพี่น้องก็เลี้ยวเห็นหนังสือที่เคยเห็นให้ดำอีค่ะบ้านองค์ชายคิดพ้อพี่น้องว่าหนังสืออยู่นั่นก็ฟ้าวแล่นกลับขึ้นมาทันทีค่ะพี่น้องพอตามมาเห็นปุ๊บก็บอกว่าเอาเจ้าคือมีหนังสือเล่มนี้ซึ่งตอนนั้นน่ะจีอุ่นเองพี่น้องเป็นคนคัดมาให้ดำอีเอง พอองค์ชายมาฮอดก็ถามทันทีเอาหนังสือเล่มนี้คือสิมีความสัมพันธ์กับเจ้าหลายแท้จีอุ่นก็บอกทันทีว่าข้อยเคยเขียนให้นางที่ข้อยฮักกันละนางเป็นฮักแรกของข้อยเลยว่าซั่นจีอุ่นเองก็คิดพ้อตอนสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยค่ะพี่น้องกำลังโยกหัวดวนกันกับดำอีอยู่ซึ่งมีความสุขบักหลายตอนนั้นเองเราก็มาปัดมากวาดบ้านผีสิงอยู่ข้างวังล่ะพี่น้องตอนนั้นน่ะมันก็มีประตูน้อยๆประตูหมาหลีกเลี่ยนกลับไปกลับมาระหว่างวังกับเฮือนหลังนั้นพอมื้อต่อมาจีอุ่นเองก็ไปขอดอกไม้กับเขามาปลูกค่ะพี่น้องคะย่างสวนไปไปเห็นองค์ชายกำลังฝึกดาบค่ะพี่น้องบ้านพร้อมถือต้นดอกไม้มาอ๋อตายแล้ว เราคือผู้จบผู้งามแท้มาข่อยมักผู้ชายหรือว่าจังใดบ่ในฝั่งของเสนาบดีค่ะพี่น้องค่ะก็ยื่นเรื่องให้จีอุนเนาะออกจากการเป็นอาจารย์ของราชทายาทเพราะว่าหยังติเพราะว่าเราเป็นหมอชั้นต่ำว่าซั่น โตองค์ชายจาอื่นได้ยินจังสั่นพี่น้องก็อยากซอยหมู่ได้ที่นี่ก็เลยมาหาองค์ชายก็บอกว่าเนี่ยที่จาอื่นน่ะต้องการเปิดโรงหมอก็เพราะว่าซอยคนยากจนเด้ การช่วยเหลือครั้งนี้มันเฮ็ดให้คนยากจนน่ะนะมีพละกำลังแล้วก็สามารถซอยได้อีหลีการแพทย์น่ะนะไปฮอดคนยาก โตจาอื่นก็ขอร้องให้องค์ชายน่ะซอยค่ะ ได้ฟังของซอกโจเองเนี่ยก็จับคนในโรงหมอและพี่น้องเพื่อมารับสารภาพแทนจีอุ่น บานี้องค์ชายเองก็ฝ่าวมาซอยไว้ค่ะก็เฮ็ดให้พ่อใหญ่สั่งซ่อนนี่เราสูนหลายค่ะว่าหลานเล่านี่เป็นตาสร้างคักมาคัดการแผนการของเราค่ะ โตฝ่าบาทประชุมเรื่องโรงหมอนี่ล่ะค่ะก็เฮ็ดให้องค์ชายน่ะนะออกมาคัดค้านไว้พร้อมพยานผู้หนึ่งก็บอกว่ามีคุณนางคนหนึ่งน่ะซื้อยาไปเบิดแล้วก็ขายในราคาแพงแต่ท่านจีอุนนี่ติเราไปหาสมุนไพรในป่าได้ตัวยามาคล้ายๆกันเราก็เลยขายในราคาถูกบ้านคุณนางเราขายบ่ออกเด้ที่นี่เราก็เลยใส่ร้ายโรงหมอนี่ละ ที่บอกว่าจีอุนน่ะปิดบังเรื่องโรงหมอไว้นี่มันก็บ่แม่นความจริงเด้เพราะว่าหยังติข่อยบอกให้เจ้าตรวจสอบตั้งแต่ที่แรกแล้วเด้ว่ามันผิดพลาดจังใดซึ่งคุณนางเองและก็ฝ่าบาทเองก็บ่เคยฟังคำที่ข่อยเว้าเลยเรื่องนี้มันเป็นความผิดของฝ่าบาทและก็คุณนางพวกนี้ทันทีนั่นละพี่น้องมันเป็นการประกาศศึกสงครามระหว่างองค์ชายรัชทายาทกับฝ่ายคุณนางเอง ในส่วนของจีอุนพี่น้องก็บ่ได้ถูกปลดจากการเป็นอาจารย์แต่อย่างใดเด้เราก็ดีใจหลายแลนมาขอบคุณคุณชายทันทีค่ะกำลังสิฮอดโตคุณชายก็มื่นจวดทันทีองค์ชายเองก็จักเสียจังใดพี่น้องก็ฟ้าวควักจับไว้ทันที พอแต่เหลียวเบิ่งคนหลายๆเอ้าคนคือแนมหลายแท้เราก็ฟ้าวซุกออกโอ้ยตายแล้วจีอุนเจ้าอย่ามาใกล้ข่อยนะว่าซั่นซึ่งตัวจีอุนนี่ก็ประทับใจหลายปาดแล้วเท่บาคักว่าซั่นเอ้าสงสัยกูมักผู้ชายอีกละ บ้านที่นี่คณะทูตตามิงเองก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าวโชซ่อนพี่น้องบ้านองค์ชายเองเราก็เห็นว่าพอเล่านี่ฝ่าบาทนี่รู้สึกว่าป่วยเจ็บขาเราก็เลยไปขอร้องค่ะขอซอยงานนี่ซึ่งตอนนั้นน่ะฝ่าบาทเองก็บอกว่าองค์ชายจาอื่นน่ะเป็นคนรับผิดชอบไป เราก็เลยขอร้องว่าเราสิจัดการงานนี้ซึ่งฝ่าบาทเองก็ยอมให้เราจัดการค่ะ ในส่วนขององค์ชายจาอื่นเองกับองค์ชายราชทายาทพี่น้องก็มานั่งปรึกษาหารือกันว่าสิเอาอีหยังต้อนรับจัดดอกไม้แบบใดแล้ววางแผนกันแล้วก็สิไปตลาดค่ะ ท่านอาจารย์จีอื่นเองก็ย่างไปตลาดค่ะไปซื้อบักจกว่าสิมาปลูกดอกไม้ซันเด้ก็ย่างมาพ้อกับคุณหนูโซ่อื่นพอดีค่ะกำลังเบิงของว่าสิเอาไปโรงหมอซันเด้โซ่อื่นเองก็เว้าขอโทษทันทีท่านอาจารย์ท่านคุณหมอจีอุ่นก็ขอโทษหลายๆเด้อว่าซั่นจีอุ่นเองก็เลยย่างไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะพร้อมกับหอบไปเบิงสวนดอกไม้ป้าติโทสวนดอกไม้เจ้าคืองามแท้จะปลูกไว้มองนี่ติ พ่อแต่ว่าเออสิไปปลูกต่อเราก็เลยไปหาดอกไม้ค่ะพาทั้งสองไปหาซื้อดอกไม้นั่นละพ่อแต่หอบดอกไม้มานำกันสองคนก็มาพ้อองค์ชายกับจ่าอื่นค่ะมาย่างตลาดบ้านที่นี่จ่าอื่นเองเราก็เลยส่วนทั้งเบิดนี่ไปนั่งกินข้าวกำลังสิกินข้าวนำกันค่ะพี่น้องเออพอแต่เขามาเสิร์ฟแนวอยู่แนวกินนี่อาจารย์จ่าอื่นเองก็สิปรุงแนวอยู่แนวกินให้องค์ชายเด้องค์ชายเองก็บอกว่าอย่าเอามาใส่สิดบับบะนึงเฮ็ดให้ผงชูรสเหี่ยโป๊กลง ท่านอาจารย์เองก็สิเอามือปัดให้ค่ะองค์ชายเองก็ฟ้าวซุกมือนี้พร้อมกับปัดเองค่ะทำทรงศูนย์ซะนี่ <laughs> ยังมาหยุ่งนะปัดเองก็ได้ดอกว่าสั่น ในส่วนของคณะทูตเองก็มาฮอดพระราชวังพอดีพี่น้ององค์ชายเองก็ทำการต้อนรับเป็นอย่างดี แต่คณะทูตเองก็มักวางอำนาจหาเรื่องขุนนางจนสิได้ฟันคอต่อหน้าค่ะ องค์ชายเองก็เข้ามาห้ามว่าอย่าเฮ็ดจังซั่นเด้ บ้านคณะทูตตามิงเองเราก็บ่พอใจพี่น้องจีอุนเองก็เข้ามาซอยไว้ค่ะพร้อมกับรินเหล้าให้ทูตตามิง ทูตตามิงเองก็สาดใส่หน้าจีอุนทันทีพร้อมกับไล่หนีในตอนนั้นเองอำมาตย์ของฝั่งตามิงก็มาซอยไว้ค่ะก็เฮ็ดให้องค์ชายซูนหลายย่างออกมาจากงานเลี้ยง จีอุนเห็นองค์ชายจังสันก็ฟ้าวย่างมาถามเป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดจังสันเจ้าบ่พอใจติ องค์ชายก็บอกทันทีว่าอย่าสิมาเฮ็ดจังสันเด้อข้อยบ่สั่งเจ้าน่ะมันสิเฮ็ดให้เจ้าเดือดร้อนบ่พอเด้อเจ้าเฮ็ดบ่ฮู้บ่เห็นไปเลย มื้อต่อมาค่ะพี่น้องคณะทูตตามิงก็เชิญองค์ชายค่ะมานั่งกินข้าวนำกัน ซึ่งคณะทูตเองก็บ่กินอิหยังบอกว่าบ่แซ่บจังเฮ็ดอิหยังมาคุณชายเองก็เลยบอกว่าให้นางกำนัลน่ะเอามาเปลี่ยนซะตามิงเห็นคิมซังกุงค่ะพี่น้องก็คิดว่าเขาเว้าพื้นเจ้าของลับหลังซะก็เลยทำการยุมหัวคิมซังกุงพร้อมตัดผมค่ะมันเป็นการยามศักดิ์ศรีบางอย่างค่ะเลยการตัดผมนี่ องค์ชายเห็นจังสั่นก็บ่ไหวแล้วฟ้าวแล่นไปตีทูตตามิงจนปากแตกหัวดวนไปค่ะบานมือจนแตกพี่น้องโอ้ตีคักตีแน่ฝ่าบาทค่ะพี่น้องค่ะเห็นจังสั่นก็เอิ้นมาต่อว่าทันทีเป็นหยังคือเฮ็ดจังสั่นคือบ่มีความอดทน จีอุนเองก็ฟ้าวมาเบิ่งค่ะพี่น้องโอ้ยมือองค์ชายก็แตกเนาะเราก็ใส่วิธีการทำแผลให้ค่ะ ตีหน้าตามิงปานนั้นก็สิเจ็บเติบมาแล้วเนาะมันคุณชายเองก็เลยตนคิมซังกุงหลายที่ถูกตัดผมเนาะนางก็มาเข้าปลอบใจพร้อมมัดผมให้เออผมสั้นก็ยังงามคือเก่าเราก็ปลอบใจผู้เฒ่าเป็นเด้คณะทูตตามิงเองกับบ่ทาซาเชิญองค์ชายกับจีอุนไปคือกันค่ะ ไปนั่งกินเหล้าค่ะพี่น้องค่ะปรับความเข้าใจกันอีกรอบว่าสั่น พร้อมกับตอนนี้มีนักขามาท้าทายองครักษ์คิมทันทีค่ะ บอกว่าอันเขาคือว่าองครักษ์คิมนี่เก่งที่สุดในบรรดาองครักษ์ว่าสั่นบ้านองค์ชายเองก็บอกว่าบ่เฮ็ดจังสั่นดอกคันสิไม่เฮ็ดจังสั่นก็บ่ต้องมาเลยว่าสั่นก็เลยย่างหนีพี่น้องแต่นักขาตามิงเองก็บ่ท้าซาแล่นเขายุ้มหัวองครักษ์คิมทันทีองค์ชายเองก็ฟ้าวห้ามไว้นักฆ่าก็บ่สนใจหยังเลยค่ะ จัดการองครักษ์คิมทันทีค่ะพี่น้องโตองค์ชายเองก็เอาโตเขาไปขวางไว้ในตอนนั้นนักฆ่าเองก็เอาดาบมาสิฟันองค์ชายองครักษ์คิมเห็นจังสั่นก็ฟ้าวรับดาบไว้ถือฟันพี่น้อง กำลังสิฟันอีกเทื่อนึงพี่น้องอาจารย์จีอุนเองก็เขามาซอยไว้พอดี องค์ชายเองก็ต่อว่าคณะทูตตามิงและถามตรงๆว่าเจ้าต้องการอีหยังกันแน่คณะทูตตามิงก็บอกทันทีข่อยซังคนที่มีอยู่สุขสบายข่อยซังคนที่รับความทุกข์ของผู้อื่นนี่ละข่อยซังพวกมันรวยนี่ละว่าซั่น โตองค์ชายจาอื่นเองก็บ่ทาซาพี่น้องมาหาคณะทูตตามิงพร้อมกับบอกว่าข่อยฮู้เรื่องของเจ้าเด้เจ้าที่อยู่ตามิงน่ะเจ้ามักของผู้ใดน่ะข่อยฮู้เด้ฉะนั้นน่ะเจ้าจงกลับเมือซื่อๆบ่ต้องปากต้องเว้าเมือเงียบๆซะแต่ทูตตามิงเองก็เอาเครื่องบรรณาการเพิ่มอีกพี่น้องป๊าดห้องหลายกว่าเก่าเด้บัดองค์ชายเองก็จักสิเฮ็ดจังใดป๊าดก็เลยไปสืบเรื่องคณะทูตตามิงมันเป็นจังใดกันแน่ค่ะพี่น้องก็มารู้ความจริงว่าเล่ามักกันกับสนมซันเดซึ่งก็สืบไปสืบมาก็ฮู้ว่าโอ้ ขันทีผู้นี้น่ะเป็นพ่อของสนมผู้นั้น แล้วโตของคณะทูตตามิงเองนี่เราก็เอาเงินสมบัตินี่นะไปให้พ่อนางนั่นว่าซั่นก็เลยให้คนนำหาขันทีผู้นั้นพี่น้องแล้วก็ไปพ้อจนได้ที่ไปพ้อก็บ่มีหยังหลายค่ะพ่อใหญ่อันนั้นเรามักเงินเนาะพ่อคณะทูตเราเอาเงินมาให้ปุ๊บเราก็เอาไปขายไปเล่นการพนันทันทีค่ะก็เลยนำหาได้ง่ายๆแต่พ่อจับโตคันที่ผู้นั้นมาได้ค่ะพี่น้องคะพวกนักขาของตามิงเองก็เข้ามาโจมตีกันทันทีค่ะขาฟันกันค่ะโตจีอุนเองก็ใส่ทันทีค่ะใส่กับทหารนั่นละจนบาดเจ็บไปซะองค์ชายเองก็มาซอยไว้ทันพอดีโอ้ยตอนนั้นเองนะชุลมุนโจมตีกันอยู่ชิบหายไววอดค่ะพี่น้องค่ะโตองคลักษ์คิมก็สามารถจัดการผู้อื่นไว้ได้ค่ะมันก็เฮ็ดให้รอดปลอดภัยทั้งองค์ชายและก็จีอุนค่ะ บานที่นี่โตองค์ชายเองก็จับขันทีมาไว้เรียบร้อยถามข่าวถามข่าวค่ะพี่น้องแล้วก็เอาทูตตามิงมานั่งกินเหล้านำกันแล้วก็เว้าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างนางกับสนมผู้นั้นค่ะ เรื่องราวมันเกิดขึ้นของทูตตามิงค่ะพี่น้องตอนนั้นเราก็เป็นคนโชซ่อนนั่นละมันถือพ่อขายไปในราคาเขาหนึ่งกระสอบค่ะพี่น้องพ่อถือขายไปก็ไปพ้อผู้หญิงนางหนึ่งก็คือลูกขันทีผู้นี้ละซึ่งก็ถือขายไปเป็นทาสนำกันสองคนลำบากลำบนไปนำกันย่างไปหอดตามิงค่ะพี่น้องคะบ้านว่ามันสิตายไปนำกันตัวนางผู้นั้นเองก็เลยเอามีดหน่อยให้ให้กับคณะทูตตามิงอะล่ะพอให้เล่าปุ๊บแล้วก็คิดเลยว่าเราสิเป็นการเป็นใหญ่ทันทีวันเวลาผ่านไปสองคนใหญ่ขึ้นค่ะพี่น้องนางผู้นั้นที่ถือขายมาก็ได้ไปเป็นสนมซึ่งเขาฮักกันแต่น้อยๆ บ้านพ่อฮักกันแล้วมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าเราเป็นสนมแล้วเราก็เป็นข้าราชการหลวงอีกพร้อมมาเป็นในทูตตามิงอีกค่ะพี่น้องโตองค์ชายราชทายาทพี่น้องเราก็ได้ขอโทษทูตตามิงไปที่ดูแลประชาชนเราบ่ได้ดีนั่นล่ะเราก็บ่ได้ว่าเราสิคิดเป็นยงเป็นใหญ่หยังดอกเราก็อยากซอยเหลือประชาชนพลเมืองกว่างทั้งหลายนี่ล่ะ แล้วองค์ชายรัชทายาทเราก็รับปากว่าเราสิบ่เว้าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับสนมผู้นั้นให้ผู้ใดฮู้สิเก็บเป็นความลับ แล้วทูตตามิงเองก็กลับไปด้วยสีหน้าพอใจหลายกับคำบอกขององค์ชายในเทื่อนั้น โตองค์ชายเองก็มาฉลองความสำเร็จสี่คนค่ะพี่กินเหล้าด้วยความสำราญค่ะพี่น้องค่ะพอทั้งเบิดกลับไปแล้วองค์ชายเองก็ย่างไปเรื่อยๆนำหิ้งห้อยไปไปพ้อประตูม้าลี่แล้วพี่น้องนางเองก็บอกว่าโอ้ตะกี้ข่อยเคยเล่นลี่แล้วก็แล่นเข้าไปทั้งพุ่นเราก็เลยเปิดประตูนั้นเข้าไปเราก็เห็นว่าป๊าดดอกไม้นี่เต็มเบิดคืองามคักหลายแท้ดอกไม้นั่นก็คืออาจารย์จีอุนนั่นล่ะเป็นคนปลูกไว้ค่ะองค์ชายย่างไปรอบๆป๊าดงามค่ะหิ้งห้อยก็หลายค่ะตอนนั้นจีอุนเองก็เอิ้นองค์ชายมาค่ะเอ้าเจ้าคือเปิดประตูมาได้วะสั่นมีแต่ข่อยกับดำอีเท่านั้นเด้เป็นคนหูประตูนี้องค์ชายก็เลยแก้ตัวว่าอันข่อยเห็นหิ้งห้อยมันย่างมานำหิ้งห้อยเขาก็เห็นประตูเขาก็เลยเปิดเข้ามาพอดีก็เลยย่างมาป้าที่แท้เป็นสวนเจ้าตัวนี่วะท่านอาจารย์จีอุ่นก็เลยส่วนองค์ชายนี่กินเหล้าอีกโกงนึงค่ะพี่น้องกินไปกินมาพ่อซึมซึมนี่ละ จีอุนเองพี่น้องเอ้ยก็เลยก้มลงไปหอมแก้มองค์ชาย องค์ชายเองก็เฮ็ดหน้างงๆซึ้งลึงค่ะ พร้อมกับหันมาแนมหน้าเบิ่งจีอุ่นสำหรับเรื่องราวสิเป็นจังใดต่อไปก็โปรดติดตามในตอนหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า